ไปกุ้งครับวันนี้ยูซุปก็มาอยู่แถวกรุงเทพกรีฑานะครับผมมีหนึ่งร้านครับที่ยูซุปผ่านมาแถวนี้และจะต้องแวะตลอดนะครับผมไม่ได้แวะมากินนะแวะมาคุย <laughs> นะอ่ะวันนี้มากินแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักกับร้านข้าวราดแกงที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับกับร้านอะหมัดรสเด็ดนั่นเองนะครับป่าเดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่าว่าตอนนี้มื้อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวมากินร้านนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไปกินพร้อมกันนะครับ อ่านี่ครับผมทางร้านนี่ก็จะมีเป็นเมนูข้าวหมกซุปหางวัวข้าวราดแกงนะไปดูตรงบาร์เขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ดูมีหลายอย่างเลย สารพัดข้าวราดแกงนะครับผมราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองเนี่ยใครชอบแนวไหนมาได้เลยร้านนี้เขาเปิดเช้าเช้ามากลูกยังไม่ตื่นเลย เอาหมดแล้วเหรอ เอามาถ่ายแล้วหมดเลย <laughs> ยูซุปสั่งเมนูมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสั่งมาด้วยกันถึงสามเมนูนะครับบรรยากาศร้านนี่ก็ค่อนข้างแบบนั่งกินชิวๆนะนี่เปิดเป็นเมนูซุปหางวัวนะครับผมหางวัวนี่คือชิ้นใหญ่มาก ยูซุปบอกว่าปรุงมาแบบเผ็ดๆเลยบางเขาก็จัดมาให้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเมนูข้าวแกงอีกต่างหากนี่ครับข้างๆเหมือนเป็น ปลาราดพริกนะครับผมไม่แน่ใจปลาทูไหมอันนี้น่าจะใช่นะแล้วก็ อยากเป็นลูกเขยจังเลยก็เลยสั่งลูกเขยมานะครับผมขายลูกเขยอันอันนี้คือไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับร้านนะครับผมเล่นมุกธรรมดานะอ่ะสามเมนูครับราคาข้าวแกงเขาเนี่ยเริ่มต้นสี่สิบบาทนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย อืม ไข่ลูกเขยก่อนแล้วกัน นี่ โปะข้าวนิดนึง ชิ้นใหญ่ๆฮะบิสมิลลาห์ ต่อด้วยเมนู ปลา ราดพริกสามรส อร่อยอ่ะ ซุปหางวัว หางวัวนี่ชิ้นใหญ่จริงๆนะทุกคน โอ้โห โปะข้าวโปะข้าว ราดน้ำอีกนิดนึง โอ้ เขาปรุงรสชาติได้ถึงใจยูซุปมากฮะ แม่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ยูซุปมาทานกี่ครั้งก็ชอบทุกครั้งนะครับร้านนี้เนี่ยชื่อร้านว่า อะหมัดรสเด็ดนะครับทุกคนร้านจะอยู่ช่วง เขาเรียก ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเส้นกรุงเทพกรีฑานะครับผมตัดใหม่นะครับตรงข้ามกับตลาดเดินเล่นกรุงเทพกรีฑานะครับสำหรับร้านนี้เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลาตีห้านะครับผมถึงบ่ายสองหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมใครสนใจ เราแวะมาทานดูนะครับที่จอดรถใหญ่ก็จอดข้างทางได้เลยมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นฟุตบาทมาหน่อยนะครับผมฝากร้านนี้ด้วยใครที่มองหาข้าวแกงดีๆและมาย่านนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะร้านอาหารนี่เต็มเลยนะฮะยังไงก็ฝากร้านอะหมัดรสเด็ดไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วย มาฮะเดี๋ยวยูทูบขอตัวไปกินต่อก่อนไม่ไหวและหิวมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ